ขอตั๋ว2ใบครับ ครับผมขอบคุณครับนี่เอาไป 1ใบ
เฮ้ย พาฉันมาไหนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก็รู้เข้าไปข้างในก่อนตรงนี้มันร้อน
สนุกสุดขั้วเย็นสุดขีด
เย็นแน่นอนงานเนี้ย
เมืองน้ำแข็ง
ใช่นี่แหละ
แล้วฉันเอาเสื้ออะไรมา
เฮ้ยอย่าไปกลัวเข้าไปก่อนเดี๋ยวเข้าไปเถียงข้างในหนาวยังหนาวยัง
หนาวเมืองน้ำแข็งนี่เราไม่บอกว่าพามานี่
ใช่ อ้าว
แล้วดูเดี๋ยวฉันเตรียมเสื้อหนาวมาไหมเนี่ย
มันไม่ต้องเอาเสื้อหนาวมาหรอกจากก็ไม่ได้เอามาคนกรุงเทพใครเขามีเสื้อหนาวกันอากาศร้อนๆเนี่ย
ทำไม เอาแล้วมาเมืองน้ำแข็งไม่มีเสื้อหนาวทำไงอ่ะ
เดี๋ยวที่นี่ก็คงมีให้แหละเอานี่ไงเห็นเปล่ารับเสื้อกันหนาว
จริงอ่ะ อ๋อ
รับถุงมือมีให้ครบเลยมีเสื้ออะไรให้เราบ้างฮะในนี้ฮะ
เป็นเสื้อโค้ทอะค่ะ
นี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ว้าว แล้วต้องรับถุงมือด้วยเลยฮะ
เหมาะกับเราไหม
เยี่ยมเลยฮะ
น่ารัก
ถุงมือสีชมพูด้วยอ่ะของผู้ชายก็สีชมพูเหรอครับ
ชอบเลย
ขอบคุณมากครับจะได้ดูแอปเบลฮะ อันนี้เราแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว
นี่คือเราพร้อมแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมฮะ พร้อมแล้วแต่ว่าก่อนที่เข้าไปข้างในเนี่ยก็ต้องมีการแบบปรับอุณหภูมิร่างกายกันก่อน
ทำไมอ่ะ
โดยมาอยู่ในห้องนี้5 ทีเพราะข้างในมันจะ-15ไงนี่เขาบอกกันเลยนะว่าแบบเฮ้ยคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนมีโรคประจำตัวเปล่าไพฮะ
อ๋อ ไม่มีค่ะ
ไม่มี
มีโรครักคนง่าย
โรคคนง่ายเอาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนเลยครับ
ห้องนี้คือ18องศาแต่เข้าไปข้างในปุ๊บเนี่ย-15ทันทีเลย
อ๋อ ไปพร้อมนะ
พร้อม
ไปลุย
ไป
เข้าไปได้เลยใช่ไหมฮะ
โอ้
อาจไปดูด้านในกันก่อนนี่ฮะ
สวยอ่ะ
ปฏิมากรรมน้ำแข็งทั้งนั้นเลยนะในนี้
หนาวมาก
หนาวเหรอ
หนาวแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าในนี้มันมีอะไรบ้างนะบอกไม่ได้หรอกเพราะว่าจากเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันก็เดี๋ยวเราไปหามีใครอยู่ในนี้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
เราเข้าไปข้างในเรื่อยๆก่อน
เดี๋ยวไปดูหากันดีกว่ามีใครไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ Harbin Ice Wonderland นะคะ
ครับนี่เป็นเจ้าหน้าที่ในนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นประชาสัมพันธ์นะคะ
Yes
โชคดีแล้ว
หลับตายแล้ว
เป็นไงบ้างคะ โอเคไหม
หนาวดีฮะ
หนาวแล้วค่ะ
ที่นี่เป็น Harbin Ice Wonderland นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิท 70/4 นะคะ
ครับ
มาง่ายๆเลยที่สถานี BTS Bearing นะคะ ลงออกทางออกที่
ครับ
2 แล้วก็เจอเราเลย ที่นี่เป็นเมืองน้ำแข็ง แล้วมีสวนสนุกด้วยใหญ่ที่สุดในเอเชียนะคะ
ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ในเอเชียใช่ มีทั้งหมด
เอ้ยพามาที่ดีมาก
10โซนด้วยกันมีทั้งที่ทั้งหมดเกือบ 3 ไร่นะคะแล้วเราก็จะมีส่วนของบาร์ด้วย
ครับ
แล้วก็chill bar ด้วยค่ะ
ว้าว
ว้
ค่ะ
แล้วในนี้คือโซนอะไรฮะ
า
อันนี้ที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นโซนศาลาไทยนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นศาลาภาคภูมิใจของเมืองไทยของเรานะคะ
โอ้ อันนี้
เห็นมีแบบของเมือง
เมือง
ศาลาจีน
นอกเมืองนอกด้วย
จีนด้วยใช่วัฒนธรรมจีนนะคะ
ก็จะมีสถานที่สำคัญจากหลากหลายประเทศอยู่ไปลุย
ขอบคุณค่
พร้อมนะคะ
yeah
ะ มาถึงโซนนี
ค่ะเป็น
้
อะไรเอ่ย
โซน Ocean Paradise ค่ะทำไมถึงเป็น
ครับ
Ocean Paradise คือหนึ่งเลยคือเป็นอุโมงค์ใต้ท้องทะเล
นี่ไงปลาเพียบเลย
ค่ะ Paradise คือเป็นสวรรค์ใต้ท้องทะเลนะคะที่สำคัญเลยคือเราเป็น
ว้าว
ค่ะ
นวัตกรรมใหม่เป็นที่แรก
ครับ
ๆ เลยก็ว่าได้ที่เรามีน้ำแข็งที่มีสี
อืม
เออใช่ อ๋ออันนี้เป็นน้ำแข็ง
ใช่ปกติเห็นใสๆใช่ไหมคะน้องเซอร์ไพรส์อาจจะเห็นใสๆแต่ที่นี่เราเป็นน้ำแข็งมีสีทุกอย่างเป็นน้ำแข็งที่มีสีหมด
อ๋อ เฮ้ย เออ
อ๋อ
เลยไม่ใช่รูปปั้นนะคะ
อันนี้หนูนึกว่าเป็นโมเดล อันนี้คือน้ำแข็ง
น้ำแข็งหมดเลยค่ะไม่ใช่รูป
เฮ้ย
แล้วก็โอ้ย
ปั้น
จริงเหรอเนี่ย
ทำสวยด้วย
ปลาฉลามด้วยปลาหมึกยักษ์ด้วยนะคะ
เฮ้ยทำได้ยังไงอ่ะ
นี่ดูหมึกยักษ์ดิ
เออมันเหมือนมากเลยอ่ะไม่เหมือนทำจากน้ำแข็งเลยนะฮะ
ใช่เป็นน้ำแข็งที่มีสีนะคะ
ว้าว
ว้า
โหต้องเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่จริงๆนะฮะเนี่ย
ว ปลาตัวเบลเริ่มเลยอะ
โอเค
นี่ไง
อะไรเอ่ย
โซนนี้ใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าแบบใช้ต้นไม้จริงมาตั้งแล้วมันเป็นแบบนี้เลย
มีอะไรฮะตัวนี้ โม นี่ต้นไม้จริงที่ไหนนี่มันต้นคริสต์มาสที่ขายตามซูเปอร์
ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้นนี้ ต้นนี้
อ๋อต้นนี้เหรออ๋อขอโทษขอโทษทำไมมันออกมาเป็นอย่างนี้ล่ะครับต้นไม้อะไร
เรานำต้นไม้จริงมาวางแล้วเราก็ทำการพ่นน้ำด้วย กลางคืนก็จะมีน้ำออกมาจากต้นไม้ด้วย บวกกับอากาศที่ลบถึง 15 องศา ก็จะเป็นน้ำแข็งออกมาเลย ใช่ถ้าเป็นที่เหนือเรียกว่าแม่คะนิ้ง
เฮ้ยสวยอ่ะ
แม่คะนิ้ง
แต่ที่นี่ไม่ใช่ <laughs> แต่ที่นี่คือเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ
อันนี้แม่ฮาบิน
แม่
อันนี้สุดยอดอ่ะ คือแม่คันนี้ยังเห็นเป็นแค่เกล็ดๆไง
นิดนิดเนี่ยนิดนิดอ่ะ
แต่อันเนี้ย มาเป็นเส้นเลย
อ๋อแล้วดูข้างในดูข้างในสิ
เดี๋ ยวว่าแต่ต้นนี้จากดูต้นนี้ซะก่อน
เออ โอ้
อันนี้ต้นไม้น้ำแข็งเนี่ยปกติอยู่ที่อุณหภูมิติดลบ
ครับ
แบบลบมากๆอะค่ะ แต่นี่เป็นของจริงแล้วนะนำมาที่เมืองไทยแล้ว
ผมไม่ตื่นเต้นอ่ะสุดยอดเลยฮะ อ่ะเราชมกันพอสมควรเดี๋ยวไปดูโซนอื่นกันต่อดีไหมฮะว่ามีอะไรกันฮะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เฮ้ยมีบันไดด้วยอ่ะ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าที่นี่ว่าเป็นสะพานดาวให้ดูเรื่อง Frozen กันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
Frozen เคยดูค่ะเจ้าหญิงน้ำแข็ง
ตอนที่
อืม
กำลังเจ้าเอลซ่าเจ้าหญิงเอลซ่ากำลังร้องเพลงแล้วเดินขึ้นบันไดไป
เอาเหรอ
น้องๆก็จะมาทำ music กันตรงนี้เยอะมาก
อ๋อ อันนี้เป็นน้ำแข็ง
งั้นเราลองดู
ใช่เป็นน้ำแข็งทุกอย่างเลยค่ะทั้งหมดเลย
เลย
แล้วเราลองดู
อาจากร้องฉันจะเต้น
Let it go Let it go
Let it go
Let it go I am one with the wind and sky Let it
ว้าว
อันนี้จะเป็นจุดที่สูงที่สุดของฮอนี้นะคะจะมองเห็นทุกมุมในฮอนี้เลยนะคะ
โอ้โห โอ้ยสวยมากเลยนะบนนี้ครับ
อย่างที่แอร์บอกไปว่ามาที่
ฮะ
หลากสีมาก
นี่เหมือนได้มาเที่ยวทั่วโลกนะคะ ก็
อืม
ค่ะ
จะมีทัชมาฮาลด้านนี้
ครับผม
อ๋อ นั่นเป็นตึกทัชมาฮา
ว้าวอินเดีย
ล
แล้วก็จะมีโซน
อินเดีย
สวยสวย
แลนด์มาร์คของประเทศต่างๆอยู่ด้านล่างนะคะ
ครับโอ้รอบๆก็จะเป็นประติมากรรม
แล้วก็เป็นรูป ใช่
ก็เป็นน้ำแข็งสีเหมือนกัน
น้ำแข็งมีสีเหมือนกันอยากสนุกหรือยังคะ
แล้ว อย่าเออมันมีอะไรให้สนุกด้วยเห
อยากดู
มีค่ะมีในส่วนของสวนสนุกด้วยนะคะ
รอฮะ
จะเป็นสไลเดอร์ทั้งหมด3รางด้วยกัน แล้วก็เป็นล่องแก่งน้ำแข็งนั่งบนห่วงยาง
มีน้องแกงน้ำแข็งด้วยเหรอ
ใช่ แล้วก็จะเป็นรถสุดยอดไฮ้ไลท์ของเราจะเป็น ice car ยาวถึง200
เฮ ย
เมตรนะคะ
เย้เป็นไงล่ะไพชอบอ่ะดิ
ควันออกปากเห็นไหม <laughs> หนาวสุดๆเลย
คือหนาวจริงๆนะฮะ
ลำปางชิดซ้ายอ่ะ
ทำไม
เพราะว่าที่นี่คือ
บางนาหนาวกว่า
<laughs> ถูกต้อง-15 องศา
ใช่ยังไงใครสนใจนะฮะลองแวะเวียนมาดูได้เพราะว่าได้ทั้งความรู้ความสนุกความบันเทิงครบเลยทีเดียวนะฮะ
ที่สำคัญเตรียมตัวด้วยเพราะคุณจะหนาวสุดๆ
ใช่ที่ Harbin Ice Wonderland
มาได้เลยใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าแบริ่งถึงปุ๊บมาได้เลย
โอ้ย ถูกต้อง ถูกต้องแล้ว
แล้วก็จะหนาวแบบเราสองคนแบบนี้
ถูกต้องแล้วเราเป็นอะไรกันเนี่ยทำไมไม่ใส่เสื้อกันหนาววะเนี่ยเสื้อกันหนาวก็มีไม่ใช่เหรอ
ก็เราจะกลับกันแล้วไง
เอาเหรอเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราเอาเสื้อกันหนาวเราเข้ามาเล่นกันต่อดีกว่า
ป่าตอนนี้เลยหิว
เอาเหรอเออไปกินข้างๆก่อนแล้วกลับมาใหม่ดีไหม
ได้นายเลี้ยงนะ
โอเค อะไรก็ได้ตอนนี้ไปเถอะหนาวมาก
ไม่ไหวแล้วไป
เจอครั้งหน้าจะพาไปไหนเดี๋ยวติดตามนะฮะ
แล้ว วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย